สวัสดีครับ พ่อช่องพ่อใหญ่บุญยงพาม่วนมื้อนี้ พ่อใหญ่บุญยงสิพามาเบิ่งสวนเกษตรเด้อครับ สวนเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียง เพิ่นเฮ็ดกินแต่ของเพิ่นนั่นแหละครับ เพิ่นได้หยังมาเพิ่นก็ปลูกหั้นปลูกอันนั้นอันนี้ นี่มาชมเบิ่งก่อนครับ เพิ่นปลูก ผักไฮโด นี่พี่น้องผักหอม ผักหอมป้อมผักชีหอมเลยเนี่ย งามบ่พี่น้อง ผักชีหอม นี่มีหลายรุ่นเด้อครับ รุ่นใหญ่พอขายก็มีพอกินก็มี เพิ่นกาง แสลมให้อย่างดี มุงผ้ายางให้พร้อม อันนี้ผักขึ้นฉ่ายครับ ชมเบิ่งในน้ำ ระบบรากแน่นอนดี สวยงามครับ ผักขึ้นฉ่ายสองสามกล่อง ผักต้นหอม สลัดเพิ่นก็มี สะระแหน่เพิ่นก็งามอยู่เด้อพี่น้อง นี่เบี้ยเบิ่ง เพิ่นเฮ็ดหลายอย่างพี่น้อง เฮ็ดหลายอย่างครับ มักนาว ก็มี หลายสิ่งหลายอย่าง เพิ่นเฮ็ดพอเบิ่งก็ได้ครับพี่น้อง การประมง เลี้ยงกบครับ เพิ่นเลี้ยงกบ อืมบักบวบก็มีพี่น้อง นี่กำลังขึ้นข้าง บ่อกบบ่อปลา อันนี้พ่อผักกันจอง ปลูกผักกันจอง อืม มีลูกปลาธรรมชาติพี่น้อง ปลาค่อ ปลาค่อน้อย เบิ่งบักหุ่งเด้อพี่น้องบักหุ่ง โอ้ยคือดกแท้ โอ้ เฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่างบ่อกบพี่น้องบ่อกบบ่อปลา ปลูกผักกันจอง บักบวบระบบการประมงกบ บ่อเลี้ยงปลาดุก ปลาธรรมชาติ เออ เข้าท่าของเพิ่นอยู่พี่น้อง ผักกันจอง เลี้ยงปลาเลี้ยงกบพร้อมใส่กัน พู้นปลาดุกยัวเยียะๆอยู่ ดอกกระเจียวก็มี ในบ่อเพิ่นก็มีเด้อพี่น้อง บ่อเพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงปลาปึงว่าซั้น เลี้ยงไว้ธรรมชาติ อาหารให้แหน่บ่ให้แหน่ แต่บ่เห็นโตมันดอกครับพี่น้องมันสวยล่ะ อืม อย่าโคกแหน่จักหน่อยแต่ว่าของกินเบิดมีซุหม้องซุบ่อนมีพื้นที่ บักเขือบักหุ่ง บักเอิก นี่ มันหญ้าธรรมดาเด้อครับหญ้านี่กินได้ ผักหนาม ดอกแคก็มี อ้าวเข้าท่าเข้าท่า พู้นปลาดุก บ่อนยุบยิบยุบยิบอยู่พี้ นี่ เพิ่งลงใหม่ครับพี่น้อง นี่เศรษฐกิจพอเพียง ปลูก อันใดอยากกินก็ปลูก บ่อผักขะแยง ก็มีบ่อกบก็มีพี่น้องบักหอยเชอรี่ โอ้ย บ่หาตีไปหาซื้อดอกอยู่นี่ก็มีล่ะเพิ่นกบเพิ่นมีตัวใหญ่ นี่ครับพี่น้อง กบกบกบ อืมเลี้ยงกบไว้แต่กิน พี่น้องมาหาก็ว่าขาย อ้าวในปอกก็มีปลาเด้อพี่น้อง ในปอกก็เลี้ยงปลาดุก ในบ่อ ในบ่อก็มีกบ คนมาบัดนี้ กบพี่น้องกบ นั่งหน้าพะวอ ปศุสัตว์ เอ้ยหน่อไม้ นี่พี่น้องหน่อไม้ หน่อชุบลุบอยู่ โอ้ยซ้ำสิกิน ซ้ำสิกินพี่น้อง หน่อไม้ไผ่เลี้ยงน้อง พู้นปศุสัตว์เพิ่นก็เลี้ยงเป็ดเด้พี่น้อง เป็ดก็หลายคัก นี่บ่คอกหนึ่งนี่คอกหนึ่ง นี่คอกหนึ่งพี่น้อง ทั้งเป็ดทั้งหน่อไม้แนวกินบ่บ่อยากนี่คอกหนึ่ง แบบหลายพอกินนะเด้อพี่น้อง อยากได้เป็ดไปลาบไปต้มก็มาเด้อ มาหาเพิ่นได้ พี่ละนอกทุ่งพี่ละ หน่อไม้ บ่อึดบ่อยาก ขึ้นจนหน่อสูงเพ้อเด้อเทเลอยู่ โอ้ซ้ำสิกินพี่น้องครับ น้อยๆพื้นที่น้อยๆนี่ที่บ่หลายเด้อครับ เทิงหม้องปลูกผักปลูกหญ้าเทิง เฮ็ดเถียงนาใส่ ประมาณสองไร่พี่น้อง โอ้ยประมาณสองงานบ่แม่น แม่นสองไร่สองงาน พอเจาะ ปลูกจนบ่มีหม้องสิย่าง ใส่เทิงห่านพร้อม บักพริกขี้หนู ดอกเป็นขาวๆ กล้าต้นไม้พร้อม ต้นหยังอะโวคาโด ต้นบักทุเรียน เออ ต้นผักหวาน ต้นบักเขียบ ต้นบักกะท้อน กล้าปลูก ไผอยากเห็นเบิ่งอยากชมมาแวะเด้อครับเด้อ นาพ่อใหญ่บุญยงค์ เพิ่นเฮ็ด ไปเกษตรกิจพอเพียง เฮ็ดไว้กินไว้อยาก เฮ็ดไว้กินไว้ใช้ อ่า คลิปนี้ก็ขอ จุติไว้เพียงเท่านี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอคำว่าสวัสดีครับ